สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาพูดถึง การเจาะรูใส่ด้ามค้อน หลังจากที่เราได้ทำการ ตะไบปรับแต่ง ผิวและขนาด ได้ตามแบบที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการ ร่างแบบเพื่อเจาะรูสำหรับใส่ด้ามค้อน กันต่อไปนะครับ คราวนี้มาดูเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการร่างแบบ ก็ได้แก่เวอร์เนียร์ไฮเกจ วงเวียนเหล็ก เหล็กตอกนำศูนย์ แล้วก็ค้อน เรามาเริ่มการร่างแบบกันเลยนะครับ เริ่มโดยการ
ค้อนจิ๋ว
ปรับเวอร์เนียร์ไฮเกจ ให้ เริ่มต้นที่ศูนย์คือเส้น zero แล้วมาตั้งระยะเส้นแรก ที่เราจะขีดคือเส้นศูนย์กลางของชิ้นงาน ชิ้นงานของเรามี ภาคตัดหรือหน้าตัด 22 คูณ 22 มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นศูนย์กลางของชิ้นงานก็คือ 11 มิลลิเมตร ปรับตั้งเวอร์เนียร์ ที่ 11 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ ลองขีดที่ปลายชิ้นงานสั้นๆดูเพื่อจะ ตรวจสอบว่าที่เราตั้งเวอร์เนียร์ ผิดพลาดผิดเพี้ยนไปหรือไม่นะครับ โดยการสังเกตว่าถ้าไม่อยู่กึ่งกลางชิ้นงาน ก็ต้องไปเช็คปรับตั้งค่าเวอร์เนียร์ใหม่ ถ้า อยู่ตรงกึ่งกลางชิ้นงาน เราก็จะขีดเส้น 11 มิลลิเมตร ที่ ด้านข้าง ของชิ้นงาน ทั้งสองฝั่งตรงกันข้ามกันตลอดความยาวของชิ้นงาน ขั้นตอนต่อไปเราจะ ขีดเส้นกำหนด ความกว้างของรูด้ามค้อน ซึ่ง ความกว้างของรูด้ามค้อนเนี่ยกว้าง 12 มิลลิเมตร เส้นแรกที่เราขีดไปเป็นเส้นศูนย์กลางที่ 11 มิลลิเมตร ส่วนเส้นความกว้างของรูด้ามค้อนที่เราจะทำการร่าง ในภาพเราจะเห็นลูกศรสีแดงชี้อยู่ สองเส้นล่างกับบน ของเส้นศูนย์กลางนะครับ เราจะตั้งเวอร์เนียร์ไฮเกจที่ 5 มิลลิเมตร 5 มิลลิเมตรมาจากไหน นักเรียนดูที่เส้นศูนย์กลางเมื่อกี้ที่เราได้ทำการปรับตั้งค่าแล้วก็ขีดร่างเส้นไปแล้วเนี่ย เราตั้งไว้ที่ 11 มิลลิเมตร รูด้าม ค้อนกว้าง 12 เพราะฉะนั้น ครึ่งหนึ่งของรูเนี่ยก็คือ 6 มิลลิเมตร เอา 11 ลบ 6 ก็จะได้ 5 มิลลิเมตร จากนั้นเราก็ทำการร่างเส้น ความกว้างของรูด้ามค้อน ทั้งสองเส้น คือล่างและบน ทั้งสองด้านตรงข้ามกัน มาถึงตอนนี้ ในแต่ละด้านเนี่ยเราจะเห็นว่าเราได้ทำการร่างไปแล้ว 3 เส้นก็คือ รูศูนย์กลางของรูด้ามค้อน เส้น ขอบของรู ความกว้างของด้ามค้อน 2 เส้นล่างและบน ขั้นตอนต่อไปเราจะร่างแบบหาความยาวและศูนย์กลางของรูใส่ด้ามค้อน เราจะหมุนแบบ ตั้งขึ้นหรือวางแนวตั้งเพื่อให้สัมพันธ์กับ ตอนที่เราร่างจริงเราก็จะจับชิ้นงานวางในแนวดิ่งหรือแนวตั้ง รูใส่ด้ามค้อนรูปวงรีความกว้าง 12 มิลลิเมตรที่ได้กล่าวไปแล้ว ในชั้นนี้เราจะร่างไปตามความยาวที่ 18 มิลลิเมตร ศูนย์กลางของรูด้ามค้อน อยู่ที่ระยะ 45 มิลลิเมตรตามแบบที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นหมายความว่า เราจะวัด จากศูนย์กลางหรือเส้น 45 มิลลิเมตรไปทางด้านบนกับลงมาทางด้านล่างด้านละ 9 มิลลิเมตร ก็จะได้รวมเป็นความยาว 18 มิลลิเมตร นะครับ ส่วนโค้ง นะครับส่วนโค้งทั้งสอง ด้านล่างและด้านบน เราก็จะใช้วงเวียน ตั้ง แล้วก็กลางแล้วเขียนส่วนโค้ง โดยกลางวงเวียน รัศมี 6 มิลลิเมตร เพราะว่า ความกว้างของรู 12 มิลลิเมตร แสดงว่ารัศมี 6 มิลลิเมตร นะครับส่วนอีก 2 รูที่เหลือ นะครับ ก็จะเป็นรูที่เราจะ เอาไว้เจาะ ทะลุ เพื่อ เอาไว้ตะไบปรับแต่ง ให้เป็นรูใส่ด้ามค้อน สมบูรณ์ นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการ ร่างแบบตามรูปแบบ ที่เราได้เห็นกันอยู่นะครับ โดยเรียงลำดับ ตาม ตำแหน่งและลูกศรที่ ชี้เรียงลำดับไว้ให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับ เริ่มจาก เราร่างเส้นแรกโดยตั้งค่าเวอร์เนียร์ปรับเวอร์เนียร์ให้เขียนไปที่ 36 มิลลิเมตร แล้วขีดเส้นแรก เนื่องจากว่า เส้นแรกเนี่ยอยู่สูงจากปลายสุดด้านล่างของชิ้นงานขึ้นไป ตามที่ลูกศรหมายเลข 1 ชี้ก็คือ 36 มิลลิเมตร เมื่อได้ดังนี้แล้วนักเรียนก็ขีดหรือร่างเส้นให้ชัดเจน ทั้งสองด้านนะครับ หลังจากนั้น เส้นถัดไป ด้านบน ก็จะเห็นว่าห่าง จากเส้นแรก 4.5 มิลลิเมตร เราก็ทำการปรับ เวอร์เนียร์ เพิ่มขึ้นจาก 36 บวกไปอีก 4.5 มิลลิเมตร ก็จะเป็น 40.5 มิลลิเมตร จากนั้นก็ ขีดหรือร่างเส้นที่ 2 ให้ชัดเจน ทั้งสองด้านตรงข้ามกันนะครับ ขั้นตอนต่อไป เส้นที่ 3 เส้นที่ 3 เราก็จะปรับตั้งค่าเวอร์เนียร์บวกเพิ่มขึ้นไปจาก 40.5 เพิ่มอีก 1.5 มิลลิเมตร ก็จะเป็น 42 มิลลิเมตร จากนั้นก็ขีดหรือร่างเส้นที่ 3 ให้ชัดเจน ทั้งสองฝั่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะมีการปรับตั้งเพิ่มค่าเวอร์เนียร์ ไปตามลำดับ ก็ได้แก่บวกไปอีก 6 มิลแล้วร่าง เส้นถัดไป บวกไปอีก 1.5 มิลแล้วก็ร่างเส้นถัดไป สุดท้ายก็บวกไปอีก 4.5 มิลลิเมตร เป็นเส้นสุดท้าย เราก็จะได้ แบบ ของรูใส่ด้ามค้อนนะครับ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะนำชิ้นงานที่เราได้ทำการร่างแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วตามแบบนะครับ ไปทำการตอก นำศูนย์ ตามแบบชิ้นงานนี้ก็จะมี 4 จุดนะครับที่ลูกศรได้ชี้อยู่ นะครับ จุดตัดศูนย์กลางทั้ง 4 จุดนะครับ เราจะใช้ประโยชน์ก็คือ จุด 2 จุดที่ เป็นจุดโปร่ง ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้สำหรับ ตั้งวงเวียน แล้วเขียนส่วนโค้ง ล่างกับบนของขอบรูใส่ด้ามค้อนนะครับ ส่วนรู จุดที่เป็นทึบๆนะบายทึบ 2 จุด อันนั้นเอาไว้สำหรับ เจาะ ทะลุชิ้นงาน แล้วก็เจาะขยายรู เพื่อเอาไว้ตะไบปรับแต่งให้เป็นรูใส่ด้ามค้อนสมบูรณ์แบบ นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำชิ้นงานไปเจาะ รู ด้วยสว่านแท่น เริ่มจากการเจาะด้วยดอกสว่านขนาดเล็ก 4 มิลลิเมตรหรือ 5 มิลลิเมตรก่อน เจาะจนทะลุชิ้นงานนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะขยาย จาก 4 หรือ 5 มิลลิเมตรเป็นดอก 8.5 มิลลิเมตร ซึ่งได้ผ่านการคำนวณแล้วว่า เจาะทะลุแล้วสามารถที่จะ ตะไบแต่งด้วยตะไบหางหนูหรือตะไบกลมนะครับ ให้ รูสามารถใส่ด้ามค้อนได้ ขั้นตอนต่อไป นำชิ้นงานที่เจาะ ทะลุแล้วมีการขยาย เป็นรูขนาดใหญ่ด้วยดอกขนาด 8.5 มิลลิเมตรดังภาพที่นักเรียนเห็นนะครับ เราก็จะใช้ตะไบหางหนูหรือตะไบกลม ตะไบปรับแต่ง ขอบรูขนาดรูผิวภายในรู นะให้ได้ขนาดตามแบบเพื่อที่จะเอาไว้ใส่ด้ามค้อน ในระหว่างที่เราทำการตะไบ จะต้องหมั่นตรวจสอบ ถึงแม้ว่าที่ชิ้นงานจะมีเส้น ได้ขีดไว้แล้วก็ตาม นะครับ ระหว่างตะไบเราต้องใช้เวอร์เนียร์ไฮเกตวัดตรวจสอบขนาดความกว้าง ความยาวของรูให้ได้ตามกำหนดก็คือความ กว้าง 12 มิลลิเมตร ความยาว 18 มิลลิเมตร เป็นรูในลักษณะรูปวงรีเหมือนภาพด้านล่างนะครับ ส่วน ปัญหาที่พบก็คือ เรามักจะตะไบแล้ว รูปร่าง ของรูหรือขนาดของรู สองฝั่งไม่เท่ากัน เพราะว่าโดยธรรมชาติของ มนุษย์เราเวลาเราตะไบมักจะไม่นิ่งพอที่จะทำให้ ตะไบ กัดชิ้นงาน เท่ากันทั้งสองฝั่ง เราต้องหมั่นตรวจสอบทั้งวัดและก็สังเกต ผิวภายในของรู นะต้องให้ผิวมีความเรียบ สม่ำเสมอ แล้วก็เท่ากันตลอดทั้งรูนะครับ